หอประวัติมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ตั้งอยู่ในอาคารศูนย์บรรณสารและการศึกษา จัดตั้งขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติ และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และเป็นแหล่งรวมคลังจดหมายเหตุของมหาวิทยาลัย บอกเล่าถึงบุคคลสำคัญในการจัดตั้งมหาวิทยาลัย เจตจำนงของท่านอธิการบดีผู้ก่อตั้ง ตลอดจนนำเสนอพัฒนาการด้านต่างๆของมหาวิทยาลัย นอกจากนี้ยังมีจุดมุ่งหมายเพื่อสืบสานพระราชปณิธาน ปลูกป่าสร้างคนของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ภายในหอประวัติได้จัดพื้นที่แสดงนิทรรศการออกเป็นหกห้อง ได้แก่ ห้องสัญลักษณ์มหาวิทยาลัย ห้องประวัติความเป็นมา ห้องอธิการบดีผู้ก่อตั้ง ห้องพระราชวงศ์จักรีกับมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ห้องกลุ่มอาคารของมหาวิทยาลัย และห้องเอกสารจดหมายเหตุ นอกจากนี้ยังมีแบบจำลองอื่นๆที่สำคัญ อาทิ สัญลักษณ์มหาวิทยาลัย ดอกไม้ประจำมหาวิทยาลัย ชุดครุยวิทยฐานะ พระเจ้าล้านทอง ทิพยปราสาท ชุดพื้นเมืองนักศึกษา และชุดหม้อห้อม การถ่ายทอดเรื่องราวอย่างสวยงาม ภายในหอประวัติมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง มีจุดมุ่งหมาย เพื่อให้ผู้เข้าชมได้รับความรู้ ความประทับใจ ดังนั้น หอประวัติมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง จึงเป็นแหล่งเรียนรู้เกียรติประวัติ และรวบรวมเรื่องราวความภาคภูมิใจ ของชาวแม่ฟ้าหลวงอย่างครบถ้วน